ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับวันนี้เราก็มาถ่ายคลิปนะครับให้ท่านผู้ชม นะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น นะครับอ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องส้วมนะครับก็กำลังจะนะครับแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ กำลังจะเสร็จแล้วนะครับถ้าเรา มาก็คงจะได้ใช้นะครับคงจะได้ใช้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับจากถนนใหญ่เข้ามานะครับ นะครับเข้ามาก็จะมี นะครับ ก็จะมีที่พัก ยูทูบเบอร์นะครับเข้าไปด้านในนะครับที่พักยูทูบเบอร์ นะครับก็จะเข้าไปด้านในนะครับเข้าไปด้านใน นะครับเข้าไปด้านในนะครับ ก็ นะครับความยาวของถนนไปสุดสวนยางก็คงประมาณเกือบ สามร้อยเมตรนะครับเกือบสามร้อยเมตรประมาณนี้นะครับ ครับอันนี้ก็ห้องน้ำนะครับก็ดู อันนี้ห้องน้ำนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นศาลานะครับพักผ่อนหย่อนใจ นะครับก็จะมีอยู่ นะครับจำนวน นะครับสี่หลังนะครับสี่หลัง ก็จะมีสี่หลัง อันนี้ก็จะเป็น นะครับอันนี้ก็จะเป็นครัวครัวกลางนะครับครัวกลาง นะครับก็ อันนี้ก็จะเป็น บ้านพักนะครับ บ้านพักก็จะ มีตามริมถนนนะครับตามริมถนน นะครับทางเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักของยูทูบเบอร์นะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะมียกโครงมุงหลังคานะครับก็จะเป็น นะครับบ้านของไทยบ้านนอกเด้อนะครับ ยกโครงมุงหลังคา แล้วก็ สมบูรณ์นะครับเข้าอยู่แล้ว สมบูรณ์เข้าอยู่แล้วก็จะมี นะครับบ้าน นะครับหมวดฟื้นเดอร์นะครับอันนี้ก็สมบูรณ์เข้าอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับบ้าน จิมมี่เรื่องจริงนะครับจิมมี่เรื่องจริง อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเข้าอยู่เรียบร้อย อันนี้ก็ นะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณนะครับริมถนน นะครับที่ปลูก สร้างนะครับที่ปลูกสร้างบ้านนะครับ นะครับของยูทูบเบอร์นะครับ ครับเราก็จะมาดู นะครับนาในข้าวนะครับนาในข้าว ตอนนี้ฝนตกเมื่อคืนนี้เพื่อ ลดหญ้านะครับที่ปลูก นะครับลดหญ้าที่ปลูก บริเวณฐานข้าง นะครับข้างองค์ปู่นะครับตอนนี้ก็จะปลูก นาหญ้าทางด้านทิศ ตะวันตกนะครับ ทิศตะวันตกทิศเหนือครึ่งหนึ่งทิศ ใต้นะครับทิศใต้ นะครับ อันนี้ก็เป็นที่นานะครับที่นา เราก็จะดูรวมๆนะครับ นะครับก็เป็น นะครับ ผู้ที่มาก็จะมานั่งพักผ่อน นะครับที่พักผ่อนนะครับสนาม สนาม ตรงนะครับศาลาธิดายูโรนะครับธิดายูโร นะครับ นี่ก็จะเป็น ถนนนี้เข้ามาจาก ถนนใหญ่นะครับเข้ามาจากถนนใหญ่ นะครับ ข้างทางก็จะมีบ้านพักของ ยูทูบเบอร์ของเรานะครับ นะครับหลังก็จะเป็น หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก นะครับเจ็ดแล้วนะครับเจ็ด แปดทั้งบ้านนกดาวนะครับรวมทั้งนกดาวนะครับแปด อืมนะครับแปดทั้งบ้านนกดาว อ่านะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย ที พี Skin นะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับ ที พี Coffee นะครับ Sea Buckthorn Plus เบต้าโคแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า พี พี Skin นะครับเซรั่มนะครับครีมบำรุงผิวหน้า พี ที Skin แล้วก็ นะครับเสื้อปาริจิตนาคราชนะครับสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ ที พี โกโก้นะครับ ที พี โกโก้ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะครับที่ เคียงข้างลุงมาตลอดก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ มาดีพิษนะครับใบรัชมีนะครับลูทินแซดใบมั่งมี แล้วก็ นะครับสมุนไพรวังไพรยาสีฟันเจมเฮิร์บนะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก ศูนย์ นะครับ เก้าแปดนะครับ ห้าหกห้าห้าสองหกหก ศูนย์ หกสามสองสี่สองนะครับ ห้าเจ็ด สอง นะครับสี่สองห้าหก สี่สี่และ ศูนย์เก้าสอง สามเก้าสองสี่สี่ห้าแปดนะครับ นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ในนามช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ ก็มีผลิตหลายหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามนะครับช่องหมวดฟื้นเดอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ